สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ เปิดตัวกุนซือใหม่แล้วนะครับอย่างเป็นทางการแอนโทนีฮัดสันกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทย บอกว่านักเตะไทยมีของดีอยู่แล้ว แต่ต้องสร้างเอกลักษณ์การเล่นของตัวเอง สร้างปรัชญาการเล่นของตัวเอง ไม่ต้องไปทำตามชาติอื่นหรอก ต้องมี ไทยแลนด์เวย์ เป็นของตัวเอง ไม่ใช่ Japan Way เด็กไทยมีของไม่ต้องไปใช้ Japan Way หรอกนะ เดี๋ยวสิผ้าเห็ด โอ้ย แค่บทสัมภาษณ์แรกกูก็ อืม กูสิถามึงได้พี่น้อง ฮัดสันนะครับเข้ามารับช่วงต่อจากมาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่ถูกปลดแบบค้านสายตาแฟนบอลชาวไทย โดยเขาใส่ สูทผูกไทสุดเนียบ พร้อมสัญญาว่าจะพา ทีมชาติไทยเข้าไปเล่นในศึกเอเชียคัพให้ได้ การที่ผมมารับงานคุมทีมชาติไทย ผมรักประเทศไทยจริงๆครับ ผมรักวัฒนธรรมและผู้คน ผมไม่ได้พูดแบบนี้เพราะพวกคุณอยู่กันเต็มห้องประชุมนี้ แต่ผมรักในความหลงไหลของแฟนบอลที่มีต่อเกมฟุตบอล ฮัดสันกล่าว ส่วนเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง ฮัดสันก็มองว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าแฟนๆมีความรัก และมี passion ในฟุตบอลจริงๆ โดยเขาให้เกียรติทุกคนกับทุกความคิดเห็น วันนี้จึงจะทำให้แฟนบอลไทยทุกคนภาคภูมิใจในฟอร์มการเล่นครับ และในผลการเล่นที่ คุณต้องการอย่างแน่นอนนะฮะ ปาติโถย ว้าวละกูก็โอ้ย เอาเอาเฮ็ดจังไดล่ะ กูบ่มีสิทธิ์เฮ็ดหยัง กูบ่มีสิทธิ์เลือกล่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซะ กูเบื่อ มีแต่อันเฮ็ดตามใจ โอ้ย ประเทศไทยมันเป็นของพวกเฮาทุกคนหรือเป็นของผู้ใดนี่ โอ้ย กูละเมื่อย เฮ็ดกับพวกกูก็จังหมูคือจังหมานี่พี่น้องเอ้ย เข้าใจหัวอกพวกกูแน่เด้อ สมาคมหลายก็ได้ ด่วนอยู่เคียงข้างเสมอ อยุธยาส่งกำลังใจให้กับมาดามแป้ง ขอบคุณที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อบอลไทย โอ้ย เอาเอา อยู่ข้างเคียงข้างเสมอก็อยู่ตัว กูบ่อยู่น้ำเด้อพี่น้อง อยู่เคียงข้างเสมอนะครับ อยุธยายูไนเต็ด ทีมในศึกไทยลีกส่งกำลังใจให้กับนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย พร้อมขอบคุณที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อฟุตบอลไทย โดยล่าสุดนะครับ เฟซบุ๊ก แฟนเพจนักรบอยุธยา อยุธยายูไนเต็ดนะครับ ที่มียอดผู้ติดตามกว่า เก้าหมื่นสี่พัน คน ว่าขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจชาวอยุธยา ส่งถึงมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ ผู้นำหญิงเหล็กแห่งวงการลูกหนังไทยตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคใดๆขอให้พลังแห่งความรักในฟุตบอลนำพาทุกสิ่งผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และขอให้ความมุ่งมั่นของท่านส่องทางให้วงการลูกหนังไทยเดินต่ออย่างมั่นคงจากใจพวกเรานักรบกรุงเก่าอยุธยายูไนเต็ดอยู่เคียงข้างเสมอนะฮะ โอ้ยคือบ่ไปให้กำลังใจอีชีอีแหน่ พี่น้องเอ่ย มึงโอ้ยกูละเมื่อย เอาเอาเอาก็แล้วแต่ซะ <laughs> กูว่าเอาหยังบ่ได้ล่ะ พี่น้องเอ่ย เมื่อย อิชิอิย้ำตั้งใจยกระดับบอลไทยหวังกุนซือช้างศึกคนใหม่ทำต่อเผยยังหนุนทีมไทย อดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับเผยมุ่งมั่นเต็มที่กับการยกระดับลูกหนังไทย หวังว่ากุนซือคนใหม่จะมีความคิดเดียวกันพร้อมขอบคุณทุกกำลังยืนยันยังทำหน้าที่โค้ชต่อไป หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศยกเลิกสัญญากับมาซาดะอิชิโค้ชชาวญี่ปุ่นในการทำหน้าที่กุนซือทีมชาติไทย โดยต่อมา เจโดลิดิสได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจอิชิอิในอินสตาแกรมและอิชิอิก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ว่า ผมตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่มาตลอดโดยความมุ่งมั่นอยากให้วงการฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้นได้ทีละเล็กทีละน้อย ผมบอกว่าโค้ชคนต่อไปจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในแบบเดียวกันกับผม และตั้งใจทำงานเพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไป ขณะเดียวกันอิชิยังโพสต์ข้อความถึงทุกคนที่ส่งกำลังใจให้กับตัวเองหลังจากกลายเป็นอดีตกุนซือของทีมชาติไทยด้วยข้อความที่ว่าขอบคุณมากสำหรับข้อความทั้งหมดที่ผมได้รับในครั้งนี้ผมยังมีความปรารถนาที่จะทำงานเป็นโค้ชดังนั้นผมจึงวางแผนที่จะเป็นโค้ชในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆถึงแม้ผมจะไม่สามารถทำงานโค้ชให้กับทีมชาติไทยได้อีกต่อไปแต่ผมยังสนับสนุนทีมชาติไทยต่อไปเช่นเดียวกับพวกคุณทุกคน เฮ้ย ขอให้ได้งานดีๆนะครับโค้ช อิชิอินะครับผมเชื่อว่าโค้ชอิชิอิเก่งอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับฝีมือแบบนี้มีแต่คนอยากได้ สู้ต่อไปนะจ๊ะ ด่วนตำนานมาเองลีซอเคลื่อนไหวแล้วนะครับหลังมาซาอิชิอิโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทย หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศปลดมาซาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ แม้กำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงเพิ่งพาทัพช้างศึกบุกถล่มไชนีสไทเปไป หกหนึ่ง อยู่ในเส้นทางลุ้นเข้ารอบสุดท้ายในศึกเอเชียคัพ สองพันเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียล่าสุดลีซอร์ธีรเทพมิโนไทยกองหน้าระดับตำนานทีมชาติไทยออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านรายการเคลียร์ริมเส้นโดยระบุว่าไม่เห็นด้วยกับการปลดอิชิอิทั้งในเรื่องของจังหวะและเวลาและวิธีการจัดการของสมาคม ลีซอร์กล่าวอย่างชัดเจนว่า timing ไม่ถูกต้องตอนนี้เรามีโอกาสเข้ารอบรออีกสักหน่อยไหมมันจะได้พูดได้ว่ามันคืออะไรส่วนวิธีการยกเลิกสัญญาก็ควรจะเป็นการพูดคุยกันตกลงยินยอมกันดีๆเพราะสุดท้ายเราต้องใช้เงินชดเชยเป็นหนี้แต่ก็ต้องมาจ่าย นี่คือความคิดเห็นของลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนะครับ บ่ว่าแต่ไผก็งงเบิดนั่นล่ะลีซอร์เอ้ย เฮ้ย เอามาแล้วก็สิถามมึงผลงานแหละพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเฮามันเป็นคนพวกลากหญ้า ไอ้พวกรวยๆเขาเฮ็ดซะว่าที่ไหนพวกมีอำนาจเนาะ เฮาก็ได้แต่แนมมึงแหละพี่น้องเอ้ยเล่นแต่ความรู้สึกเฮาเอามาเฮ็ดเล่นมุนหมีตีแหลกเบิดล่ะ ถ้าหากบ่ได้ไปเอเชียครับก็เรียบร้อยแล้วถือเขาถล่มอีกพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่สองนัดเด้อพ่อศรีลังกากับพ่อ เติร์กเมนิสถานนะครับ อิชิอิเพิ่นปูทางไว้ให้ละง่ายอยู่ดอกสองนัดนี่เพราะว่าอันเล่นในบ้านเจอกับเติร์กเมนิสถานส่วนศรีลังกาเนี่ยก็ยากอยู่ครับไปเยือนเข้าเจ้า ก็ลุ้นเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าสองนัดนี่ อันเก็บได้สามแต้มมันก็ถือว่า แย่ได้ครับตรงหกแต้มเต็มเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่คือสรุปการฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับกูเฮ็ดหยังกับบ่ ค่อยอันมีชีวิตชีวากูเมื่อย